ดีครับ อ่า หนึ่งนะ ขอตั้ง ไอ้ที่นี่ใหม่ก่อน ปิดเม้นเก่าด้วย ไม่ใช้แล้ว อันนี้เปิด ไลท์จอขึ้นยังวะ รอรอรอไปหนึ่งรอไปหนึ่ง For second โอเค น่าจะได้ปกติแล้วเนาะ เป็นงั้นเดี๋ยวลอง ส่งลิงก์ ก่อน อ่าฮะ กูไม่เล่นเวอร์ชันอันนั้นก็ได้ กูเล่นเวอร์ชันนี้นี่แหละไอ้เหี้ย เสียงเกมก็ประมาณนึงนะ เราจะเป็นคนหรือเป็น monster นะครับ เป็นคนดีไหม เออ เปิดเม้นก่อน แป๊บนะแป๊บนะ ขอเปิดเม้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็ โอ บี เอส ขึ้น นี่อย่างนี้ เออ ค่อยอย่างนี้เดี๋ยวเอาไม่ได้นี่หว่า ต้องเอา อันนี้แยกออกมา แล้วก็เอาตัวของ โอ บี เอส ตั้งขึ้น โอเค แค่อย่างนี้ก็ได้ละ อ้าว ไอ้ที่นี่หายซะงั้น ไปช่างมันเถอะ กูจะเห็น ได้ไงว่ามีคนเข้ามาหรือไม่เข้า อ่า มุม นี่ มุมนี้แล้วกัน เห็นพอดี ดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Project Playtime ออนไลน์นะครับ มันเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่า หน้าตาโคตรโง่ฮะ เห็นเงานั้นไหมเงาอะไรวะ พัดลมจะเป่าใหม่ไหม ไม่รู้ เฮ้ย มามามา เสียงเกมขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค นี่บักอันนี้ชื่ออะไรนี่ ชื่อฮัม อันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้ชื่ออะไร ต้นสตอมนะครับ ส่วนนี้ชื่อ ต้นสวอมเหมือนกัน โอเค ทุกคนชื่อต้น เดี๋ยวหาอะไรทำรอ เคลียร์ ดูเนี่ยได้นะ เอ้ย สนับสนุนใจเล็กๆน้อยๆ นี่คืออะไร ปึ๊ก เออว่ะปึ๊กเลย อ้าว เลือกแมปซะละ เอา แบบนี้แล้วกัน กูเป็นคนที่แบบเลือกแบบไหนได้แบบนั้น ชิล เก้าอี้อาจจะไกลไป อ่ะ กูขยับมาให้แล้ว โบน ไอโบน ปากไม่ตรงกับไมค์ใช่ไหม เดี๋ยวลองพูดดิ พอรู้ เออ ช้ากว่านิดนึงนะ มันเว็บแคมมา delay เอ๊ะ delay เดี๋ยวต้อง คือต้องคราวนี้ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์ ซึ่งมัน delay นะ เดี๋ยวต้องซื้อเว็บแคมที่เป็นกล้องคอมจริงๆมาใช้ เนี่ยพอพอเปิดกล้องปุ๊บแล้วแม่งไม่ได้เลย งั้น งั้นเราไม่ใช้กล้องดีกว่า เราใช้ image เหมือนเดิมเว้ย แล้วเราก็ปิดเว็บแคมลงไป อือ เอาได้อย่างนี้ดีป่ะ เหมือนเปิดกล้องจะไม่ไหวเนาะ เปิดกล้องไม่ไหว เปิดกล้องไม่ไหว นี่นี่ตอนนี้เริ่มดีละ ปิดกล้องปุ๊บแม่งดีเลยฮะ เว็บแคมเราต้องไปซื้อที่เป็นเป็นเว็บแคมจริงๆมาเนาะ เว็บแคมนี้มันไม่ได้ฮะ นะผมยังไม่ได้เปิดเม้นเลย ใจเย็นเฮ้ย ขอเปิดเม้นก่อน โอเค ตอนนี้เมาส์กูออกจากจอไม่ได้ละ กูไม่สามารถเปิดเม้นได้ ผมต้องรอจบเกม เนี่ย ผมลากเมาส์ออกไปไม่ได้ไอ้เหี้ยเออ ตอนนี้อ่านเม้นไม่ได้นะ โอ้ปะไปทำไปกับเพื่อนดีกว่า จะได้เพื่อนตัวล่อ อ่ะ จำไว้จำไว้ กูจำได้ไหมเนี่ย โอ้ย ผิด เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะ เอ้ย พื้นสั่นๆ ตอนนี้สวัสดีด้วย คนชมหนึ่งคน ตอนนี้กูโง่มาก โง่ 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 เฮ้ย ไปแล้ว วิ่ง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  กด กดอะไรเพื่อกิ้งนะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ อ้าว เกมกูค้าง คือเกมค้าง โอเค กูโดนแดกละ ไม่ไหวว่ะ เล่นเกนชินไหวนะ แต่เล่นเกม อย่างนี้ไม่ไหว เกมนี้กินเน็ตจริงเว้ย ไม่รู้ทำไม ไม่ไหวไม่ไหว มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนชื่อชื่อเกมตอนนี้ทันไหมวะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าปกด้วย ทันนะ ทันนะเว้ย แป๊บนึง เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ เปลี่ยนเป็น เฮ้ย รัดซูมูเลเตอร์ ก็เฮียแล้ว อยากเล่นเกมผีอ่ะ แม่งเกมผีกูไปแล้วเกมนึงอ่ะ เล่นไม่ได้ ฮือฮือ แป๊บนะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะทางก่อนเว้ย เย้ รู้จะได้นะ เน็ตไม่ไหว หนีไปเล่นเกมอื่นดีกว่า นี่เว้ยซึ่งเกมที่เราจะหนีมาเล่นคือเกมนี้ จะเปลี่ยน นี่ครับเราเปลี่ยนเกมกระทันหันเปลี่ยนแม่งเลยฮะ เกมมักแล้วกัน มักเขียนไง M U M A U C K ใช่ไหม มัก M U A C K ใช่ไหมวะ M M A U K หรือเปล่า M A U K ไม่ใช่ป่ะเรื่อง มักเขียนไงเนี่ยไอ้ใช่ M M U C K ส่วนหน้าปกคลิปเอายังไงดี นี่หน้าปกคลิปเอาอย่างนี้ไปก่อนเว้ย หนึ่งเราต้องเปลี่ยนปกคลิปกัน เปลี่ยนปกคลิปแบบกระทันหัน มันเร็วไปหน่อยนึงแต่ว่า แต่มันจำเป็นอะเออมันจำเป็นมันจำเป็น ขนาดไฟล์ใหญ่เกินสอง เอ็ม บี เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะประเด็น งั้นไปโหลดจากอันนี้มาแล้วกัน M U C K จริงนะ M U C K ขอเปลี่ยนเกมเล่นก่อนเนี่ย ทำไมเพลงมันเป็นเพลงเกม Minecraft อะ เออเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ฮาดี ตัวหนึ่งนะทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเห็นแน่ ประเด็นขอเปลี่ยนปกคลิปก่อนนะเราจะไม่เล่นเกมเดิมละเน็ตขี้กากนะฮะขอเล่นเกมใหม่ดีกว่า โอเคเราจะมาเล่นเกมนี้กันแทนนะแล้วก็ข้อเปิดเม้นหน่อยเม้นหาย พี่เอาหนักๆมาก ปรับดีเลย์กี่วิ ไม่ได้ปรับอะปรับแบบสดๆเลย เล่นไหมเฮ้เกมมักไหมเฮ้ ถ้าเล่นเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นรอเดี๋ยวเล่นรอถ้าอยากเล่นก็เข้ามาเดี๋ยวกูอดออกไปรับเลย นี่กูเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนโปรไฟล์เสร็จแล้วล่ะไอ้ฮะ โอเคตอนนี้ลื่นปลื้ดอ๋อ เม้นเหียอีกละเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเม้นชอบเหีย อืมอย่าเหียตัว มาไปเก็บก้อนขี้หินกัน อี ผมบอกเลยนะว่าแบบเล่นคนเดียวแม่งก็จบแล้ว โอเคนั่งดูกูตายโง่ ก่อนอื่นนั่นอะไร กองไม้ กองปีศาจไอ้เหี้ยกระโดดไงวะ spacebar ไม่ติด โอ้เฮ้ย อันนี้เปิดฟรีเนาะ มันจะเล่นจบไหมล่ะเล่นคนเดียวนะไอ้เหี้ย อันนี้หมดธรรมดาเดี๋ยวนั้นนะ ถ้ากด นึงนะเดี๋ยวลองก่อน ถ้ากดทดลองโดเนทมันจะขึ้นไหมวะ ขึ้นไหมขึ้นไหม
ทดสอบการแจ้งเตือน
นี่ พันห้าเลยนะเว้ย <laughs> แม่งโคตรเยอะ กูก็นั่งตัดไม้บิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะหักให้กูวันไหน แม่ง Minecraft ก็เล่นด้วยกันไม่ได้ไอ้เหี้ย Minecraft ขี้กากไอ้เหี้ย ตัวคราฟมา เออ กูปรับตั้งค่าให้คิวเปิดแมปไว้ ปรับอาวุธอาวุธใช้ เชือกห้าขาดไม้อยู่นะเพราะว่าไม้ต้องใช้ห้า ไหน นึกว่าม้าหน้าตา เหรอไอพันห้าก็ขึ้นใช่ไหม โอเคเราจะเอา pickaxe มาก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งอาวุธแล้วก็ นี่แหละมันขุดหินได้ เดี๋ยวจะไปตีบอสกันเลยเว้ย ถ้าถ้าเจอนะ ไปเห็น เรือทั้งนั้นไปเห็นช่องหนึ่งมันแบบ มันเปิด mark บอสด้วยแต่ว่า ฮะ มึงพิมพ์อะไร ไม่รู้ กูอ่าน กูเดาเอาแล้วกันนะ เออ เอียงวะ ไม่อ่านรอบสองกูยังไม่เข้าใจ อันนี้ทุบได้ไหมน่ะ เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่าเว้ย ไปหาบอสตีเลย แต่มีหน้าหมด อันนี้กล่องฟรีปะเนี่ย ยี่ห้ากูไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ย เราเป็นคนเอาฐานเว้ย อันนี้ iron นี่หว่า iron ก็ได้วะ เออ เงิน เงินกูเข้ามาอีกพันห้าละ นี่ไงโคตรรวย
ทดสอบการแจ้งเตือน ทดสอบการแจ้งเตือน
อ๋อไลฟ์ใน TikTok ได้แล้ว เอ่อ ต้องเล่นเกมเบาๆเว้ย เล่นเกมหนักไปมันจะไม่ได้ อ๋อ เฮ้ย งี้กูบอกแล้ว ขวานไม่ต้องครับ มันจะเจอทีหลังเว้ย อันนี้ตัดไม้ขาวได้ไหมวะ น่าจะได้นะ ขวานทองไอ้เหี้ย กูต้องเอาไปคืนในแม่น้ำไหมเนี่ยฮะ โอเคค่ำละ เดี๋ยวปักฐานตรงนี้ก่อน เฮ้ย ค้าง ค้าง กระตุก ใช้สเต็ปหลอก อุ๊ย กูกระตุกไอ้เหี้ย โอ้ กูไม่กระตุก กูไม่แพ้มึงหรอกไอ้เหี้ย ไอ้พวกกระดูกตุรกี ตุรกีเหรอไอ้เหี้ย มึงกระดูกตุรกี เอ้ย หรือว่าขวานแรงกว่าวะ ลองดู ก็เท่าๆกันนั่นแหละ อืม ไม่ได้พกอาหารไปด้วยหมดยังวะ มาเยอะเลยกูอยากได้เหรียญนี่ฮะ ตอนนี้เลือดครึ่งหนึ่ง อืมเอออยากคอมโบงี้ดีปะ อยากคอมโบ อยากคอมโบไอ้เหี้ย กูสิตายกดกินไงวะ ชิบหายละกินไม่เป็นเนี่ย อ๋อกดค้าง อะไร ไอ้ ไอ้ ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีไว้ตัวนี้ ไอ้น่องไก่ ไอ้น่องไก่ น่องไก่ น่องไก่ตายไป อืม แล้วก็ขอวางอันนี้หน่อยชิวๆแล้วตอนนี้ อันนี้อันนี้เผาของกินใช่ไหมอันส่วนนี้ นี่เผาแร่ มันเผาแร่ก่อนก็ได้ เอ้ยไม่ดิไม่ใช่นี่เผาของกินเนี่ย ไปกันใหญ่แล้วกูอ๋ออ๋ออ๋อ เออ ไปกันใหญ่แล้วกูฮะ คนดูมันไม่จำเป็นหรอกเว้ยเราแค่อยากรู้ว่ามันลื่นหรือไม่ลื่น ตอนนี้คือกูหิวซีตายอยู่ละ เฮ้ย อะไร สปู ตะลูด จรวดทำหมาฮะเออ ขอไปตีงัวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเจอบอสแล้วไอ้เหี้ยใช่บอสไหมวะ บอสหรือหรือที่ชุบเพื่อนวะอันนั้นอะ น่าจะบอสเอ๊ะ ที่ชุบเพื่อนเอ๊ะ อันนั้นน่าจะบอส ใช่ไหมบอสใช่ไหมวะ บอสอะไรอะบอสตัวนี้สู้ยากไหมวะ หนึ่งขอไปสร้าง object มาก่อน ตีบอสต้นเกมเลยเว้ยเดี๋ยวท้ายเกมมันจะโหด สร้างอันนี้ ห้าอันก็พอแล้วมั้งเออ ไม่ต้องเยอะมากหรอกเดี๋ยวจะตีบอสกันเลยเว้ย มันไม่ได้วางใช่ไหม อืม กด อาร์ เพื่อหมุน โอเคประมาณนี้ เราก็จะเอาเปียกตีมาเลยเนาะ เฮ้ยหลบอันนี้ กูก็จำ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แตกเอาเอายังไม่แตกนี่วะ เรื่องนึงกูจำท่ามันยังไม่ได้ กูจำท่ามันยังไม่ได้ โอเคเฮีย เยี่ยมเลย กูจำท่ามันไม่ได้เฮีย <laughs> โคตรกากเลยฮะ โอ้ย เคทีฟคืออะไรวะกูอยากรู้อะ ฮะ ในในที่หิน เคทีฟคืออะไรกูอยากรู้แบบคาบอะไรไม่จำกัดอะไรเงี้ยเหรอ ไม่เอ้ย สงสัยบอสบอสตัวนั้นจะยากไปเว้ย เดี๋ยวเราคราฟตัวคราฟให้ได้ก่อนเว้ยเราอาจจะแบบครีเอทีฟโหมดอะไรเงี้ย บูนช็อปใช่ไหม บูนช็อปแม่งจังยั้งแม่งนั่งคิดเลขอยู่ทั้งวันเนี่ยฮะ จ้างพนักงานได้ไหมว่าบูนช็อป เก็บก้อนหินมาด้วย บ้านนี้มีอะไรให้กูเอ้ยยังไงโต๊ะคราฟไม่ต้อง ไม่เจอกำลังจะพูดว่าไม่ต้องคราฟเองเจอ เจอแจ็คพอต ได้เงินมาด้วย แล้วก็แผนที่เอาไว้หา นะมันต้องถือเหรอ มันมีแค่โบสแมปเหรอวะ คือแบบ ช่วยบอกสถานที่เสกบอสได้ไหมกูจะไปตีเลย กูเลือดร้อน อืม เชีย อันนี้คือไอวอลนะเออไอวอล ไอ้นั่นกล่องฟรีใช่ไหมน่ะมันไม่ใช่กล่องฟรีมันสีดำ เฮ้ยแต่มีเงินนี่ใช่ไหม มีเงินตั้งเยอะ เปิดไปเลยเฮ้ยบล็อกโคลี่รีเจนเลือดค่อนข้างดี นี่อะไรอ่ะ อ๋อไม้ไม้ฟรีฟาเฟอร์ ไม้แฟร์ฟา จะมียังภาษาอย่างสองร้อยกูไม่เอาแพงเกินไป ช่วยเอาบอสมาตีกับกูดิไอ้เหี้ย เลือดร้อนกูเลือดร้อน เฮ้ยอันนั้นหมู่บ้านวิลเลเจอร์เว้ยไม่ครับ อยากจะรู้จริงเลย creative mode มันคืออะไรวะ นี่ถ้าอยากรู้ว่า creative mode คืออะไรเดี๋ยวกูไปลองกับ อะไรอ่ะอันนั้นที่ชุบเพื่อนเนาะ ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ ตีอันนี้ก็ได้ลองดูว่าเลือดเราลดหรือเปล่า กินเห็ดชูพลัง เฮ้ยเจอบอสไว้เฮีย ไหนดูดิ ลองให้มันตีโอ้โหไอ้เหี้ย creative mode เป็นไงไรเหี้ย อืม อืม creative mode ก็ยังโดนตีเข้าเหมือนกัน เนาะไม่ได้อมตะ โหมดสร้างเหรออะไรสร้างไม่จำกัดเหรอ ไม่รู้อ่ะมันที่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 แน่มัน มันมีปุ่ม control เกี่ยวกับการสร้างด้วยเหรอวะ อาหารสี่หมด ไอ้เชี่ย เฮ้ยเงินพันห้าไอ้เหี้ย โคตรตึง
ทดสอบการแจ้งเตือน
เงินพันห้า
ทดสอบการแจ้งเตือน
นี่อ่ะนี่แหละที่กำบังกูเว้ย ยามกูก็สิลีอย่างนี้กดนั่งได้ไหมว่าเกมนี้ ไม่ได้วะ มังมากับกูอีกรอบดีอ่ะ โอเคโอเค อันนี้เป็นการทดสอบ อืมอืม เดี๋ยวเราเราจะหลบมาอย่างเดียวให้ได้ก่อนเว้ย เราจะหลบมันอย่างเดียวให้ได้ก่อนเว้ย กูรวยแล้วไหวเฮียไม่ต้องไล่ละ YouTube แม่งดีอย่างแม่งเอาคลิปกลับไปตัดได้ฮะ กูเซาแม่งเกมขี้กากไอ้เหี้ย กูบิดด้วย นี่กูบิดไอ้เหี้ย